ดาราหนุ่มชื่อดังหลอนเจอทักผีตาม2ตัว แต่ยังไม่ไล่ไปเพราะเหตุนี้ อีกหนึ่งดาราหนุ่มชื่อดังที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน มีผลงานโดดเด่นจำนวนมาก สำหรับนิกกี้ณฉัตรจันทพันธ์ เราจะเห็นผลงานของเขาอยู่บ่อยครั้ง และมีช่อง YouTube ของตัวเอง นิกกี้ณฉัตร คนติดตาม 2 ล้านกว่าเลยเลยค่ะ ล่าสุดจากคลิปเปิดใจเมาส์อดีตดาราตกอับเงินเก็บก็ไม่เหลือตอนนี้ซื้อบ้านเกือบ 20 ล้าน มีบางช่วงบางตอนที่นิกกี้เผยว่า ตอนนั้นไปดูดวงมาและโดนทักมีผีตาม2ตัว โดยเล่าว่าขนลุกแบบหนักเลยอะเจอหมอปลายพรายกระซิบก็บอกพี่ปลายดูให้ผมหน่อยมีวิญญาณตามมา2ตัวจริง ตัวแรกมาจากต้นไม้ใหญ่เป็นภาพต้นไม้ใหญ่ แล้วก็มีผ้าพันหลายๆสี เขาอาจจะเข้าใจอะไรผิด เราอาจไปไหว้เขา เขาอาจจะคิดว่าอยากให้อยู่กับเรา เขาก็เลยตาม ตัวที่2เป็นผีชุดดำ เขาบอกผีมี3แบบทั่วไป สัมภเวสีชุดขาวชุดดำจะแรงขึ้นมาหน่อย แต่ถ้าชุดแดงเนี่ยอยู่ไม่ได้แล้ว เขาบอกว่าเป็นชุดดำไม่สวยผมยาวเล็บยาวหลอนจริง เขาบอกอยู่กับกูมา2ปี ถ้าไปทำพิธีเอาออกจากชีวิต ชีวิตจะดีกว่านี้เยอะเลย เขาทำอะไรกูไม่ได้ยังดวงไม่ตก เลิกงานไปทำสังฆทาน พี่โต้งบอก สังฆทานไล่ผีได้แค่ตัวเดียวก็คิดว่าอยู่กับเรา2ปีอยู่2ตัว ถ้าไล่เขาไม่โกรธหรอ ถ้าไปแล้วอีกตัวถ้าเหงาหาเพื่อนคุยก็เทกูแล้วแหละ ก็เลยบอกว่าไม่ซื้อไม่ซื้ออยู่ด้วยกันก่อน หลอนเลย ไม่เชื่อเต็ม100แต่ทักมาแบบนี้คือหลอน ต้องหาเวลาไปทำบุญ